ค่อยเฮียเลยสัตว์
เออ
ก็ถ้าดี จำไม่ได้
เชี่ยเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์
เออเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์หรอก
อ่ะยัง
ยังไม่ได้ตัดเลย สวัสดีครับออบากะอีกแล้ว
ก็โคนันเก่ง
เอากันอีกแล้ว
วันนี้ ชิงบัดดี้
โอ้ชิบดี้ใช่ไหมเออ
ถ้าเห็นว่าโคนันชิงนี่โอ้สุดยอดไปเลย
ต้องซื้อแล้ว
ต้องซื้อแล้วใช่อวยมาก
ถ้าโคนัน เป็นเด็กที่แข็งแกร่งระดับหนึ่งเลยครับผม ถ้ายิงเซรักสุริยันได้แบบ what the fuck มากเลยครับ
ไปชุบกันก่อน
โอ้
เอาแต่กันก่อน
เกมมันเยอะ
ผมจะโม่ไว้ให้ตายไปข้างเลย
เอาพลัง
โอ้
จั่ว
คอนตัวพอดีมาเดินโม่สี่
นี่ดีนะที่เอาพลังมาก่อน
อะไรกันนี่ไม่เหมือนเราคุยกันไว้นี่นะ
ตีแหละ แค่ไปเลย
คืออะไรวะ
เอาเลย
เอาเฮ้ยไม่หมดที่คุยกันไว้นี่นะ
เกะใส่รองเท้า
ลงเดอร์แล้วคอใหม่โม่หนึ่ง
เสริมพลังด้วย
เสริมพลังเตะ
ตอนสอง
เอานะ
โมริรัน
แท็กไป
สังเกตครับ
เอาละครับตอน
ขอคือในใจสังเกตยกโคนันไม่เกินหนึ่งใบ
อ่าลงก็เฉยได้
อันนี้ก็ได้หนึ่ง
อ่าฮะ
ถ้ามีคุโดชินิจิหรือ
เอาละครับตอนนี้สอง
เงียบ
ขอโทษที
โคนัน
ลงแล้วชาร์จจั่ว
เข้ามาชาร์จจั่ว
ตัวเดียวดีก็ได้นะ
ชาร์จฮิวจั่ว
ได้อยู่ด้วยเหรอโคตรโหดเลย เก่งเอฟเฟกต์แรงเกินไปละชาร์จอยู่จั่วฟรีๆเนี่ยนะ
ใช่
โอเค
แล้วก็นี่ไล่ชาร์จจั่ว
ทำไมอาร์ตมันดูแบบ
What
เอ๊ะ
รับลงคมอะไรมาก
เอ๊ะ เอ๊ะ
แอร์เฟดครับ
เอ๊ะ
ๆเอาวะดิ
เกิดอะไรขึ้น
สองที
เป็นแพ้
เอ๊ะได้ดาบหนึ่งได้ดาบเล่มเดียว
ไม่เฟดเปล่า
นะ
ไม่เฟดเปล่า
แอร์เฟดอีก
นะ
สองที
อะไรไปไหน
อะไรวะเล่มไหนอะไร
ตอนนั้นเฟด ผ่านเทิร์น
ใส่ไปเยอะ
นึกว่าจะดอยเกียรติรอ
แมวแมวแมว
บัวดอก
ชาร์จอัน ชาร์จผิดไปใช่ปะ
ดอกหนึ่งใบผมว่าใช่
ขอนี้ เหลือ7ชาร์จจอ
อือฮึ
ดอกหนึ่งใบ
เก
เสิร์ช
ได้กี่ใบ
ใช่ใส่มันใส่เยอะมันไม่มีไอ้สองคู่สามคู่นึง
ดราก้อนฟอร์ส ขึ้นมา
โคตรเชี่ยเลยสัส กูชนะไอ้ฟ้าได้แต่กูแพ้บน
นี่คือเสียงจากผู้ที่โดนโคนันเตะบอลต้องอัดสองรอบเลย
นะให้ผมลงเป็นผลแล้ว
คือผู้เยอะ
ตีเดียวก็ได้เลย
โอ้มือเน่ามาก
แต่ตีเดียวแต่พี่ไม่ได้อยู่ต้อง
พลังทิ้งครับผม
มันเกี่ยวจนหนึ่ง
อะไรนะ
หรือห้าวะ
อือฮึ
อันนี้มันจะ
โอเคขอบคุณ
ได้บวกที่ตามมอนทั้งหมดเลย
อ๋อไม่คุ้มเลย
โอ้ ใส่
ไม่ต้องเฟส
อ่าฮะ
นี่เหรอ
ตีคูโด ไอตีรีไล
ใช่9 12 11 11
ตีคูโด
ตามไป
5เหลือสี่
ยกเลิกฮิวสอง
มีอะไรไหม
ผ่าน
เออเดี๋ยวเกมนี้ไม่ได้ชาร์จ หาตัว
ไม่มี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อันดอ
มือเน่ามาก
ดาบฟาดหน้ามัน
ฟาดหน้ามีสี่ตัวฟาดตัวไหน
ชาร์จดอ คนหนึ่งเกียรติ
มอนก็ไม่มี
พี่ก็ใส่ตัวนี้
ฮิวหนึ่งชาร์จหนึ่ง
ให้ขึ้นจากที่เอฟเฟกต์แล้วก็คีย์หนึ่ง
ฮะ
ตัวของอะไร
ไม่ได้จั่วเพราะอีกฝ่ายมีเกียรติมากกว่าสอง
ฟาดตัวไหนก็เหมือนกันหมดอะ
ตัวอะไรคุยอ่ะ
ฟาดตอนไหนก็เหมือนกันหมดอะ ฟาดมันคงเหลือสอง
น่าจะโดนเคลียร์หมด
ตัวเนี่ย
เออ
เลสอง
ไม่มีชาร์จจั่วไอคิวจั่ว
ดาบนี้ไม่มีดับเบิลแท็กเลย
มีสกิลจั่วทิ้งมาหนึ่ง
เก่งเกิน
ฮิวหนึ่ง
ดาบสมัยก่อน
ถ้ามีนักสืบจะจั่ว
มีอันหนึ่งอีกเล่มหนึ่งในระบบ
อันไหนวะ
ไอ้ตัวที่มันเป็นเล่มสองเกียร์
สองที่เหมือนกันนะ
ไอ้เฟสครับ
แค่เฟส
เข้ามา
โอเค
ข้าง
แมงกาโน่
ข้าง สองที่กัน
สี่
ตัวโม่พี่
ดับเบิลแท็ก
มอนไม่มีชิ้นเดียวอะไร
สอง
ผ่าน
เลย
ลิงครับ
ก็ โอเคได้อยู่
เกือบตาย
เหลือสองแล้ว
ได้
เหลือหนึ่ง
เออสองแล้ว
แต่ฟาดจะเสริมได้หรือไม่
ตอนแรกเรียกว่ามี10เต็มดิ
ดาบก็ของกูไปหมดเลย
ใช้ก็จะเข้าไปสองเวฟแล้วก็ใช้คอร์ลิส
ไอ้ไม้ไม่
ไม่ถามเองแหละโทษโทษ
ตี
เนี่ยตัวดีอะลงมาก็ห้าเกียร์แล้ว
จัดการ
ถ้ามันโม่
ตัว
จัดการ
ตัวหนึ่ง
ดีห้าเกียร์
ผมก็ตายแล้ว
โอ้เจอห้าเกียร์แล้ว
โม่สี่ตัวแล้วมึงตีห้าคลิกเลยเหรอ
เออใช่อ่ะพอคำนวณ ล้างบอลไปตามบอลที่ยิง
สองใบ
ไม่มีท้องเสีย
เล่นก็หกคนนะ
คนมันน้อยอ่ะ
มันน้อยไอ้
ถ้า10คนยังพอว่าเออ12 คน
แล้วไปเชียงใหม่มีแข่งไหมไม่มีเนาะ
8 คนก็พอเลย
ช่วงนี้ที่ร้านก็ไม่แข่งไม่แข่งละ
สามกี้คอบอลโซเลเอาเมจินเข้าสู่
ที่เลิกแล้วครับผม
โอเค
เทคเห็นมันไซส์สองขึ้นไปหนึ่งมันชาร์จ
อืม เริ่มก่อนก็ได้
ปล่อยดราก้อนฟอส
อะไร
ก็คือ
อือฮึ
สามขี้กลางสกิลของอิเมจินที่หมายกลางว่าชาร์จฮิวจั่วไอชาเอชาร์จฟื้น
เดี๋ยวฉันดากอน
เหลือ12
เป็น3-1สามขี้กลาง
เหลือ9
นี่รับ
หนึ่งขี้กลาง
8 7
วัดลิงก์เปิดสามยิบเปิดสามยิบหนึ่งแล้วก็ฟื้นหนึ่ง
เหลือสิบตัวสอง
เป็นสาม
ติดตั้งไปแล้วเนี่ย
สอง
6 5 4
สี่เวฟเหรอ สามขีด
อ่ะสามชิ้นเหลือหนึ่ง
ไม่ต้องเฟส
ใส่ไม่สอง
สามขีด ไอ้สองขีดตายเกม
ได้
นี่คอเลย
สอง
ลืมนับเลือดเขา เนี่ยคงตายไป เกมสองครับ
เกมสอง
อัดอยู่ใช่ไหม
อะดูอะดู
ขอก่อนไอ้ยขอหลัง
เชิญครับ เชิญครับ
โอเค
ขอข้างหลังมา
ใช่ขอหลัง
เดี๋ยวเจอ ชาร์จแอนด์ดอ
แต่ถ้าเล่นดีแทนพูดไปงั้น
ยังไงดีนะ
ตอนนี้ใครยังไม่ได้แข่งใครบ้าง
แล้วก็คืออะไรแข่งกันทีม
คนนี้
แบบเดียวก็จบแล้ว
อือฮึ
ชาร์จจวน
แต่ว่าจบแล้วไม่
คีออสอง
เหลือ9เสร็จแล้วก็ฟอส
คีออสอง
ถ้ามีมอนสองใบได้ชาร์จออกกี่มีมอนสามใบ
เสร็จแล้วในคอนดิชั่น
เด็กกูเจอเด็กสี่ตัวแพ้
เอา ร่างสุดยอดสุริยัน
ตัวหนึ่งไม่แพ้
นักเฟสครับ แล้วไหม
ขอไปแฟงแล้วก่อนล่าง ลงมามีมังกรสุริยันมีเหรียญชาร์จจวน
อือฮึ
เป็นสามใช่ไหม เหลือ10เหลือ8
8 7
คอดอน
ดาบ
ไปที่คอ เหลือ10ก็แต่เหลือ9
รีเฟรชนี้
เสร็จแล้วโซเล
จะดาบรถเหรอไม่รถ
มีอะไรครับ
โซเลเดียวขึ้นมือ
เออ
เอาให้เทียบดูกัน
เหลือ7
รีเฟรชเนี่ยตอนนั้น
เอา
นี่น่าจะเละแล้วก็เอา
แฟงบอสคอดอนแล้วบอกแล้วก็บอกคือ สังเกตคอบอสเล แล้วเราสองแล้วก็บอส ให้เฟส
ครับผม
3
ลิงก์หมดสนาม
เหลือ7
เทิร์น
ลิงก์สนาม
มันจุ
เจ้ามือหนึ่งใบยกลูกนี้
ครับผม
อันนี้หมดสนามใช่ไหม
ครับเอาเพียว
สักโลก
ไม่
นี่ชาร์จหนึ่งเกต
มันต้องเฟสครับยิงมือ
ไล่สามารถจากตอนจบฮิตยิงหนึ่งเกต ฮิวหนึ่งชาร์จถ้าอีกฝั่งมีสองใบมีเกตสองใบตามตัวจวน
รอบ
โอ้ย
ชาร์จจั่ว
ชาร์จแอนด์ดอ
อ๋อลัน
8
โคนัน
ชาร์จหนึ่งตัวหนึ่ง
สกิลลันก่อน ฮิวหนึ่งชาร์จหนึ่งจั่ว สกิลโคนันทิ้งมือหนึ่ง
เหลือ6เหลือ2
กระโดด
เสร็จโด
ก็ แล้วเรา จะไปส่ง
วีดีแชร์ก็จากที่เราวีดีแชร์
ยกคนนั้น
ไม่เป็นไรไง ชาร์จสองตัวสอง ก็เลยกลายเป็น8
ลงกลางไอ้ลงขวา
ลงกลางลงกลางยิงแล้วนะ
ลงกลางก็โดนยิง
กลางนี่เป็นแล้วนะ
ไม่เป็น
ง่ายที่ปอไม่ไม่ได้ปอหน้า
เฟดครับ
เชิญ
ลิงก์ข้าง
โซกาของโซเล่
ดับเบิลแฮกข้าง
มีสูงจังว่า
8,000นะ
อันนี้บวกให้5,000 13,000
โอ้โห
โอ้โห
ดาบฟาดหน้า
แฟนเฟด
หมื่นดิ
เชิญ
รถเด่นนะ
มันต้องเปลี่ยน
ยก
เอาจริงนะ
ตีได้นะเฟดเราว่ามีเวทบนมือ
ไม่เบียร์เลยมือโคตรเน่าอ่ะ
โอเค
ได้คน
ยิงหนึ่งเกต
เรื่องคนอะไรที่เก่งกว่า
ไม่โดน
ก็รู้
ข้างหมื่น
คนนั้น
โซกา
สี่
ผ่านครับ
หาที่ดีกว่าแต่ก็ไปไม่ได้บอกเราดีไซน์มังกร
เชิญแอนด์ดอ ได้พอดีเพียงชาร์จสองถ้ามีบอสโซเล่อยู่สอง
ยัง 11ครับ
ไม่มันก็ดูว่าภาคชิงอะไรจะมาไง
คอ
ภาคชิงก็ต้องเป็นบีแคนสำหรับผมนะ
ไซโลหนึ่ง อินเทอร์เฟซ
มันดูเก่ง
สาม
นี่สนาม
นี่หมดสนาม
ยกเลิกชาร์จหนึ่ง
โอ้เปล่า
จับโล่เปล่า
ยกเลิกยูสอง
ที่
เธอ
เก้า
สอง
เก้า
สอง
ทำไงต่ออีกแล้วครับ
ไม่เสร็จเลย
8 7
หนึ่ง
6
Final Phase สแตน
7,000
เหมือนมีอะไรไหม ไม่มี
บ้านะ
ตัวสองเหลือเจ็ด
ไม่แท็ก
เป็นรีบ
5 damage
เหลือเจ็ด กันไม่ได้เนาะ
ยกเลิกไม่ได้
มันจะเป็น10 ขีพอดี
น่าจะเหลืออีกหนึ่งใบนะ
ตายตายตาย
จบแล้วครับ
แต่ช้าก่อน
จบแล้วครับ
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 โอ้ไม่พอ
ก็ถือว่าโคนันสู้ได้ในระดับหนึ่ง
หรือเปล่า
เลยล่ะ
เนาะเราหนึ่งนะ
ใช่ระดับหนึ่งเลย
เราหนึ่ง
จะฆ่ากูใช่ไหม